สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเสียงก็อยากหาเลยเจ็บคอไอพี่น้องเอ้ยอันนี้ส้มหมูพี่น้อง หนังหมูก็หนาหนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส้มปลาพี่น้องมาเด้อกินนำกันพี่น้อง ก็มีอยู่ไข่ต้มมื้อนี้ หน่อไม้ต้มพี่น้องแจ่วกะปิเนาะพี่น้องเนาะมามามา นี่แหละกับข้าวอาหารเฮามื้อนี้
สบายดีป้าลุง
สบายดี พี่น้อง ออโต้นอนพอได้ตื่นนะพี่น้องเด้อ มาแม่แม่ อันนี้กินข้าวแล้วก็สิตากเครื่องแล้วก็สิไปเวียกพี่น้องอ้นเนาะแต่ว่ามื้อนี้อั่น มีข่าวมีข่าวว่าพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะมีพายุมีฟ้าลมฝนแรง ถ้าเฮาเบิ่งคือสิ อืมบ่มีแนวใดอะนะ อืม อืม ยำกินดีๆเฮ็ดกินดีๆแม่บอกค่ะ มันเสียงดังก็อย่ามัน บ่เฮ็ดนะ กินคล้ายๆแบบพังกินบ่หรืออะไรพี่น้อง เวลากัดกินไปแล้ว แบบนี้หั้นนะ เออ เวลากัดละ คือแบบ คล้ายๆแบบมันเสียบ่หรือมันบูดมันเน่าประมาณนี้นะ อืมกิน กินแล้วสิเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเอ้ย สิอบอันน่ะเออนกแล้วเอาให้คอไก่กับเครื่องในไก่ สิอบไว้
เริ่มกว่า
ฮะ
น้ำ ผมเนี่ยผมจบแม่งเลยตรงเนี้ย ไปอะไรมึง
เออ
ผมจบแม่งเลย
ผมแห้งแล้วบ่กินเลยกินไข่นี่ลูก ผมแห้งเลย
ผมผมเหมือนน้องจบแม่อันนี้แต่เนาะ กินจะรู้
อืม
แม่งก็กินได้เลย
มักจมหลาย ยังบ่เฒ่าก็จมล่ะ มักจมหลาย เจ้าบ่ต้องจม เจ้ากะกินบ่ได้เจ้าก็กินไข่นี่เด้ซาน
ได้
จมส้มสมแม่ส้มสมแม่อยู่ ถ้ากินบ่หยุด มาบอกบ่ต้องจมยังน้อยอยู่บ่ต้องจม กินบ่ได้หยุดชมสมแม่ชมสมแม่อยู่ <laughs> มาแม่แม่มีมานั่งหัวโต๊ะพี่ มื้อนี้สิพาแม่จี้เข้าป่ามื้อ เอาพ้นมาลงก่อน
เออมือฝนมาแพ้เครื่องก็สิทันแห้งอยู่บ่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
ตากแล้วตากข้างในพี่
อันนี้มันนี่มันบ่แดดเลยนี่ตากใส่นอนกับเขาสิได้ตาก ไปบ่ปะเฮือนบ่ได้ดอกปะเครื่อง แซ่บบ่บ่อนอันใดส้มอันใดแซ่บ
กับกินน่ะ กัดเลยละกัดเลย กัดเออกับ
กระส้ม
มันไม่ทำละ
ใครแล้วบ่ค่อยปิ้งมันบ่ได้ดิบกินโลดจืดคักบ่หน่อไม้นี่
อืม
ต้ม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 จักเท่าใดด้าเย็นเย็นต้มเย็นอิ่มละอิ่มไวแท้โอ้สงสัยอาหารบ่เจริญท้องแล้วมื้อนี้
อืมมา บอกเลยน้อยกินเลยของเจบน้ำมาจอกลง
กินน้ำมาจอกนะ
บอกก็อย่างนี้ เขาก็กินเลยของเจิบ
ไว้ยามมันบ่จืด
บ่แม่นแม่ว่าเฮ็ดอิ่มบ่ ฮะ
อืม
ไม่
เจ้าก็บอกกระเทาะนี้
เอามาขาวนะปลาเนี่ยออกขยะอยู่ปะจ๊ะ เจียวยังแจวกะปิบ่เจียวยังเป็นไดเนี่ย
อืม
อันนั้นไม่ทงค่ะคือว่าจักจักแล้วน้ำไม้ยังน้ำไม้สุกมายัง
น้ำไม่แกง
เออเอามาแกงบ่ ต้มจืดแล้วบ่ อันไปกินหน่อไม้พี่น้องยามหน่อไม้
มันละกอเลยครับ
เผ็ดส้ม
เอาบเตอร์ฮักมาให้แม่ยา ยังบ่ฮักเมือง
ไม่ เวลามันออกอ่ะตัวที่มันออกใกล้น่ะก็มันละเอาออก ตัวที่มันออกห่างกับก็มันละเอาเมียให้เป็นลำห่างก็ขยายตัวใหญ่ บ่ให้มันจีกันให้มันห่าง ตัวมันออกกลางกอกลางยังซับเอาเลย แต่ว่ามันออกนอกกอห่างๆแล้วเอาเมียน แต่ข้าวอยู่ในแม่สาวสดแล้วปลูกหน่อไม้ ไหลอ้อมเมื่อแม่หน่อยน้ำบุง เวลาไปซับหน่อไม้เนี่ยมันออกนอกก็คืบหนึ่ง แล้วจงให้มันยาวเราบ่เอานะ เราบ่ให้ซับนะ ก็ได้ก็นั่นไปหาหน่อไม้น้ำลายตัวนี้บ่เอาเด้อตัวนี้เอาเด้อเราบอก อือฮึ อือฮึ ของกับเพื่อบาน ย่ำย่ายมันหลังบางบางก่อน
เอาเห็นเจ้าเขาจื้อได้จะพาไปหาหน่อไม้ค่ะจะถึงแฟนโต๊ะนะ
แล้วต่ออยู่เสือ
เอ้าอยู่แคมป์สะค่ะ ตอนนั้นเฮามันยังน้อยแฮง แล้วก็แคมป์สะส่วนบางด้านค่ะมีโลงศพมาดิ โลงศพเป็นไม้กางเขนจังซี่แหละมันก็ม่วงๆค่ะ เขาจื้อค่ะ แม่นละว่ามีโลงศพนะคะนะ
อืมเขาพังอันนั่นพังพอพออันนั่นพอ ดี
แต่กี้ค่ะมีโลงศพอยู่หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ข้างดินข้างสวนเฮา พังพอดี
คันแม่เฒ่าสดบ่ตายนี่ซุมเฮาคือสิบ่ได้อันนั้นเลย เร่ร่อนเนาะ เร่ร่อนคือเก่าแหละตอนเราพันได้ตายก็ยัง หอบพากันมาพี่ ลักตะหก ก็ฮุบหอบมาอยู่คุคืน
ไปนำพ่อเจ้า พ่อเจ้าเราไปเฮ็ดเวียกแล้วมาเฮ็ดเวียกเราหกมาน้ำล้างจ้ะ แล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่มหาชัยก็ไปน้ำล้าง
ย้าย ดินนั่นบ่อนที่เฮาขายให้อีตานะวะ เขาอยากซื้อมาซื้อขายขายสี่แสนบาทว่าซั่นแหละ
อืม จำรับ
สี่แสนบาทบ่แม่นหมดหั้นใดสิแบ่งให้ว่าซั่น ถูกเลขหกตัวสิไปเอาคืนพี่น้อง เอ้าผู้เราซื้อเราจะขายอยู่แม่ แต่มันอยู่ในไผก็บ่อยากเอาแม่เอ้ย ไผก็บ่เอาไผก็บ่อยากซื้อ มันอยู่ใน มานี่บอล
ยกเครื่อง ตากเครื่องเหรอ
มานี่ เดี๋ยวว่านี่ เข้าไปเก็บกั้งในห้องค่ะคอยเด้อจะน้องตื่นลูกเด้อ มาแม่สิตากเครื่อง
ไอ้บอกน้ำมันตัวมันถี่ๆตัวนี้ ตัดออกตัวทางกลางก็ตัดออกมันออกห่างตัวยาวตัวนั้นบ่ต้องตัดมันจุสองหน่อสามหน่อนอก
นี่
ปลาเป็น มันเป็นลำ
ตัดออกนะตัดออก หน่อใหญ่อยู่ได้เลยเขาคิดว่าละกอมันน้อยหน่อมันสิบ่ใหญ่
โอ้มันก็นำมันก็นำมันขยายโต น้ำมันกินซุ่งตัวบ่เอามาปลูกบ่เป็นเนาะโยนปลูกมันคือติดของมันเป็น
แน่นนะเอิกเจ็บนะเอิก ตายแม่ของเราอะตายทำไมกินซุงบ่ติดอะ ซื้อน้ำมะพร้าวมาปลูกกา สามเบี้ย
เอ้ยซื้อยากซื้อซาไปตัดเอาแหนงนี่อีบ่อ้นนี่มันก็เกิดนะคะมันเป็นนะเขาเจ้าอยู่เฮือนนะเขาเจ้าเอาแหนงทำปูมือปูมือนี่เขาไอ้วงเขาปลูกแต่ก็ได้ก็ยังติดเขาประแวนเห็ดเอาเงี้ยเนาะอืม
บ่
มันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้ปลูกยากบ่ได้ได้หน่อไม้กินซุงมันปลูกง่ายเลย มันว่าได้แต่ว่ามันเป็นหยังไรของตัวมันคือบ่เกิด
อยากได้อยู่จักสองกอนี่ปลูกใกล้กัน สองกอน่ะมากิมซุง ปลูกในแคมหัวนี่
อืมเหมาะ มันปลูกกัน
คอกเป็ดคอกไก่ก็มันเป็ดไก่มันก็บ่ได้ไปนอนละแม่ว่าซั่นซะ เฮาซื้อ
นอนมันบ่เข้าครอบกูเห็นมันนอนแต่เทิงพุ้น
เออมันบ่ได้เข้าคอกว่าเฮา มีเวลาอยากมางซะเฮาว่า ม้างแล้วเฮาสิถม
ว่างมาให้เปียกไปอยากเลี้ยงไปเลี้ยงไก่ให้ได้ไปปลูกมา
ถมแล้วก็บ่แล้วมาเฮ็ดอยู่พี่
ไปปลูกใหม่ล้างบ้านเถอะ
เออมาเฮ็ดสวนเมืองพี่
โอ้ยน้ำ
ถมแหละ
น้ำหาน้ำ วันนี้สูงอยู่วังวังก้อนน้ำใหม่
ถมส่วนนั้นแล้วก็มาถมส่วนนี้ให้มันสูง
ไปบุญยังบ่ตื่นนอนเลยนอนตื่นสวยเลยป้อนข้าว
อ้าวบ่เห็นบ่ลูกเฮาก็ ออโต้ก็ยังบ่ได้ตื่นโอเคพี่น้องคลิปนี้มันยาวเกินไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
อืม
เออลูก